สวัสดีครับ ผมมะเหนือและนี่ก็คือเกม Headliner เราจะได้รับบทบาทเป็นนักข่าวภาคสนามนะฮะ และเราก็จะต้องไปทำข่าวในสถานที่ที่อันตราย ข้างในก็จะมีทั้งเอเลี่ยน ทั้งสัตว์ประหลาด แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะฮะ ที่จะคอยป่วนเราในการทำข่าว เราจะต้องถ่ายรูปสัตว์ประหลาด แล้วก็กลับออกมาได้อย่างปลอดภัย เราก็จะได้รับเงินเป็นการตอบแทนนะฮะ ส่วนเหตุการณ์จะเป็นยังไง ไปลุยกันเลยครับ ได้ตังค์ด้วยนัด เซฟฟี่ได้ตังค์ด้วย มาแล้ว นายสืบมาแล้ว
33 บาท
อืม
เพลงเกาหลีอะ หน้าตาของกูร้องเพลงเกาหลีไม่ได้เหรอ
ด่านแรกเดอะไวท์เฮาส์เลยว่ะ
เฮ้ยด่านแรกกระจอกไม่กลัว
เซฟฟี่เซฟฟี่เซฟฟี่
เอ้ย เซลฟี่หน้าเครื่องบินนะเซลฟี่หน้าเครื่องบินปะเซลฟี่หน้าเครื่องบินปะ
ไม่ขาออกขาออก
ขาออก
มีเวลาเซลฟี่ไหมเนี่ย
เฮ้ย stamina มันก็เพิ่มเยอะอยู่ด้วย เพิ่มไวด้วย
โอเคเสร็จแล้ว
ก็เพิ่มมาเท่าหนึ่งอะ
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไร
โอ้ยเฮียปลาหมึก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 
โอ้โห ปลาหมึกอ้า อ้อยอ้อยอ้อย อ้อย มาถึงก็เอาเลยเหรอ โอ้ย โอ้ย
ไอ้หนูเหี้ยนี่แม่ง
โอ้ย ไปดีกว่าโอ้ย
วิ่งชวนกูไอ้สัส
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว <laughs> เข็ดขาดโอ้ยเข็ดขาด
อะไรมาถึงก็โดนเลยเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สิโดนหมึก อะชึบ
อาชีพอาชีพเปิดประตู
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้
อียา
เฮ้ยโดนตัวชาร์จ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 
นัดอยู่ไหนวะนะ อยู่ไหนวะนะนัด
โอเค เรียบร้อยโดนในหมึกอยู่
อ๋อนี่นี่นี่เจอละ
วิ่งหนี วิ่งหนีตัวชาร์จมาโดนปลาหมึกว่ะ
ชี้ไม่ได้ เออ ดีไงปลาหมึก
เข่ามึง
ปลาหมึก
ไปให้ปลาหมึก
ไอ้ปลาหมึกไอ้สัตว์นรกเลย
ขอเซลฟี่ เซลฟี่กับปลาหมึกหน่อยยู อย่าอย่า
เฮ้ยเฮ้ย มีคนตรงนี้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 ปลาหมึกมาแล้ว
ปิดตู้ปิดตู้ปิดตู้ก่อนปิดตู้ก่อน
เฮ้ย
1,300แล้ว
โอ้ย กอลัมมากอลัมมา
มีกอลัมด้วยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยหมึกมาอีกแล้วหมึกมาอีกแล้ว โอ้กอลัมโอเคเข้าใจหนี <laughs> ไอ้เหี้ยหนีจากทางนี้ไปเจอปลาหมึก เออหมึกไปแล้วเว้ย
โดนทั้งปลาหมึกโดนทั้งกอลัมเลย โอ้ยแขนขาดขาขาดแหละ โอ้ยโอ้ยตายแน่กู ตายแน่กู
วู้ฮู้เดี๋ยวมันหันมาเล็งนี่แล้วมันหันมาเล็งนี่แล้วนี
แล้วเลือดเหลือ16 เลือดเหลือ16เลือดเหลือ16เลือดเหลือ16
่
เฮ้ยกูมีกล่องยา
หนู
ขอ
ใครวะหัวแดงเหรอโคกแดงเหรอ
โอ้ยมาแล้วเจอแล้วเจออีกแล้วหมึกน้อย
ไม่ใช่เออกู
ไปแล้วออกแล้วออกแล้ว รำคาญไอ้หมึก
ไปไหนดีไปไหนดีที่นี้
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
วาเวเลย หนีหมึกมาไหนแล้วก็ไม่รู้ โอ้ย เจออีกแล้ว จุกจุกก่อนจุกก่อนจุกก่อน เฮ้ยเท้าใครเท้านัดเหรอ
เอาผมเองอะ
ลบรูปกัน
รถพยาบาลเปิดไฟรถพยาบาลเปิดไฟ แป๊บนึงไปดูของก่อน
เอ้ยรถตำรวจก็เปิดนะนี่ไปดูตำรวจแล้วกัน เอ้ย อยู่นี่ อ้า
ยังไม่มากันอีกเหรอ
มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล
ไอยพี่ผม้มีพลุผมมีพลุผมมีพลุ
ว เอ้ย เดี๋ยวมันถืออะไรวะนะ ถืออะไรอะ เอ้ยได้รองเท้าว่ะ วู้ฮู้ดี
พี่ผมมีพลุผมมีพลุ
โอเคโอเค
พร้อมยังสกู๊ปเด็กอะสกู๊ปเด็ดพร้อมยังมันอยู่ไหนอะ
เอ๊ะกระโดดใส่ไอซ์เสืออยู่นะ
ใครถือพลุวะ เกือบโดนแล้วมึงดีนะกูวิ่งเร็ว
โอ้ระเบิดระเบิด
ไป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  ไอ้พวกมีขาเดียวยังโอ้โหยังจะซ่าอีก
<laughs>
<laughs> ผมขอโทษได้ไหมเฮ้ยมันโดนหลอนโดนหลอนตัวอะไรตัวอะไรอยู่ใกล้
ไหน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 
เวลาแบบมีสัตว์ประหลาดอยู่ใกล้ตัวละครเราเหมือนมันจะหลอน
อ๋อใช่ ใช่มันจะกลัว
จอมันจะมืดมืดหน่อยเมื่อกี้ตัวหลอน
ไม่นะแต่จริงๆแล้วอะถ้าไอ้ตัวนั้นน่ะอยู่ใกล้ๆอะมันจะรู้สึกแปลกๆอะไอ้ตัวที่ชาร์จอะไอ้ที่เราตายกันบ่อยๆอะเพราะไอ้ตัวเหี้ยนั่นอะ
เอ้ย
ก็เมื่อกี้โดนตัวชาร์จโดนตัวชาร์จไล่อะ
เอ้ยมันจะ กระโดดถึงปะวะ มันกระโดดถึงไหมเนี่ย
พอแม่งเอ้ยถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
จันเหนืออยู่ไหนเนี่ย
ถ่ายกับไอ้นี่อยู่
แต่แล้วรอเซลฟี่หน้าฮอยเนี่ย ไอ้เอามุมนี้มุมนี้แบบมุมกลางดีเลย
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะไม่เจอ
เฮ้ยเสียงใครวะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทางนี้ทางนี้เดี๋ยวผิดทาง
มาเหลี่ยมนี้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 ดีเหลี่ยมนี้ดีเหลี่ยมนี้ดี
นี่ถ้าเป็นด่านหลังๆไม่ได้นะ โดนแล้วนะโดนไอตัวนกแล้วนะ
ไอ้เข้าเฟรมแล้วพี่มะเหนือได้พี่มะเหนือได้
ไหน มา
กดแอครอแล้วเนี่ยแท้
แชะเดี๋ยวลบรูปก่อน
อ่ะแอครอแล้วแอครอแล้วแอครอแล้ว
ไป เจอหมึกนี่แย่เลย
<chuckles> อะไรวะไม่เห็นสัตว์ประหลาดเลย
ข้างล่างไงเมื่อกี้อ่ะ ดำดำมืดมืด
นั่นคือภาพผมก่อนโดนปุยปุยำ อะไรวะมีแต่มะเหนือ
เออ <laughs> มีแต่นี่วะ
อะไรอะภาพผมแบบ600กว่าๆเกือบแล้วก็700เยอะแยะเลยนะเว้ยไม่เอาภาพกูมาใช้เลยวะไอ้สัส
นี่ไงมันซ้ำไอ้ซื้อ มันซ้ำไอ้นี่เดียวกับนี่เห็นไหมมันซ้ำ นี่ได้ขึ้น
โอเค ไปดิไปดิ
หน้าปก หน้าปกนิตยสารฟอนไลน์นิว
ไปยัง
ไปต่อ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 
พี่ครับไอเล่นกล้องอาถรรพ์อีกแล้วครับ
12รูปว่ะเอ้ยมันบอกด้วยนะว่าแต่ละคนเหลือรูปกี่รูปอะ หรือเปล่าวะ เขาไอ้สึ
มันบอกที่กล้องไง
เออ12รูปเมื่อกี้เห็นอยู่ วันนี้เราไปลงสนามที่ไชน่าทาวน์ ไปฮะทุกคน เสียงอะไรมีตุ๊กแกด้วยเหรอแถวเนี้ย
ตุ๊กแกบ้านพี่เปล่า
ไม่ใช่เมื่อกี้
ไม่เห็นได้ยิน
ไม่เสียงข้างตึกอะ ไหนวะประตูเขียวๆ ไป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 
ใครวะ
<laughs>
จะต้องทุกรอบเลย
มีระเบิดนะระเบิดอยู่นี่
จะต้องฟังทางเข้าทุกรอบเลย
เสียงอะไรอะ เหมือนใครเดินเหยียบอะไรสักอย่าง เฮ้ยเอ๊ะเสียงผีเด็กเสียงผีเด็ก อุ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยผีเด็กผีเด็กผีเด็ก อ้าวโดนระเบิด ไอ้มันโดนระเบิด ไปไหนแล้ววะ
ผมอยู่ไหนอะ
นี่กระเด็นมานี่ ผีเด็ก ตกใจเลย
พี่ถือส้มหน่อยพี่ถือส้มหน่อยพี่ถือส้มหน่อย
ปะ
เนี่ยไอ้สื่อถือ อ่ะไปไหนแล้ววะ ไปไหนละ
ปลาเข้าไปแล้ว
เฮล เฮล
เฮล
พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอ้า
อ้าวกดไปแล้ว
เอาใหม่ดิ <chuckles>
<laughs>
มันไม่ติดแล้วมันติดได้ทีเดียว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ในนี้มีในนี้มีในนี้มี นี่ซ้ายมือเนี่ย
ตัวอะไรอ่ะ
ใช่ป่าวะ ไม่รู้ จ๊ะเอ๋เอ้าไม่ใช่เหรอ อ๋ออยู่อีกห้องนึงอยู่อีกห้องนึง มันแหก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 อยู่เนี่ย ไหนวะ ข้างบนแน่เลย ข้างบนข้างบน ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ นี่ไงกอลัม กอลัม ลากมาหาระเบิดแล้ว อ่ะไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเขาติด
ไปไหนแล้ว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 
วิ่งไปไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกัน นี่ตามเสียงอยู่
ออบเจกต์2,500ตอนนี้อุ้ยไอ้เหี้ยระเบิดโอ้โหเกือบเหยียบ
เฮ้ยตัวกระโดดตัวกระโดด
ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ปีด จะฆ่ามันยังไงดีวะเนี่ย
พี่อยู่ไหนอะ ผมมีผู้ผมมีผู้ผมมีผู้
เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ อยู่ไหนกัน
ผมมีผู้
ชั้นล่างอะชั้นล่าง
ชั้นล่างอยู่ชั้นล่างเหมือนกัน
นี่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่
นี่ มีคนตรงนี้มีคน
ไอ้นั่นคนธรรมดา นี่ไอ้ตัวกระโดด
ผมมีผู้ผมมีผู้ผมมีผู้
นี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ยาแล้วกดเปิดประตูนะ เปิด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 
นัดมันไม่โดนมันไม่โดนปิดปิดปิด
ก็วิ่งดิรออะไรอ่ะ
อุ้ยเกือบไปแล้ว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 
ไอ้เหี้ยไม่โดน
หน้าแดงมาเลย
ออกมาเถอะออกมาเถอะ เดี๋ยวเราไปเก็บภาพที่ประทับใจด้านนอก
อันตราย ไปดีกว่า
เออไปเก็บภาพด้านนอกกับไอ้เด้อ
เหี้ยตัวอะไรมาวะเอ้ยมีคนมา
ไหนไหนไหน
โอ้ยเหี้ยก็
เฮ้ยข้างนอกมี ไอ้นี่ปะเนี่ย
ก็ซิล่าหน้าตึก
ก็ซิล่า มีเสียง มาข้างในเลย
ไม่มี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 ออกมาแล้วมันระบบรวนเมื่อกี้
มาดิออกมาดิออกมาดิเร็วเร็วเร็ว
ไม่มีไม่มี ออกไปเลยออกไปเลยไม่มีไม่มี พี่เหนือ
มะเหนือ
มาแล้วมาแล้ว
ไปเร็ว
ลบรูปอยู่
ไม่มีไม่มี
ไม่มีก็เฮียแล้ว
มาถึงกูโดนแดกเลยไอ้สัส
<laughs> แล้วทำไมมัน0 บาทอ่ะ
ไม่มีไม่มี
<laughs> กอลัมอยู่ข้างหลังนัด เอ้ยกอลัม
ไอ้เก็บกล้องกูไปก่อนไอ้นัทเก็บกล้องกูไปด้วย
กอลัม กอลัมไล่กอลัมไล่
เอากล้องกระยา
โอ้ของเต็ม
มามันไปแล้วพี่มันไปแล้วของจริงของจริงไปแล้วไปแล้ว
หนีกอลัมแล้ว
ยา
ไปไหนแล้ววะ
ไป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 มันอยู่ข้างตึกอะทางกลับเฮลิคอปเตอร์อะ
ทางกลับเฮลิคอปเตอร์
นี่ไง
เมื่อกี้น่าจะมาถ่ายตอนที่ทหารมันมา
โอ้มีคิงคองด้วยเฮีย
เฮ้ยไอ้นัทไอ้อ้วนไปหามึงข้างหลังอะ
เฮ้ย อ้วนอ้วนข้างหลังอ้วนข้างหลัง
เรา stamina เหลือๆพี่
เซลฟี่ก็อ้วนนะ
มันรู้หันหัวกลับมาแล้วมาหันหัวกลับมาแล้ว
ไอ้นัทมึงเซลฟี่ดิ
โอ้แดงแป๊ดขนาดนี้
ไอ้นัทไอ้ตัวเล็กมา
โอ้ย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 ไม่รู้จะไปไหนแล้วเว้ย นัด เข้าที่เดิมเข้าบ้าน เข้าบ้านก่อน โอ้ยติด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 โอ้ยติด
จะพากูไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยลิงไอ้สัส
<laughs> พามกระโดดไปไหนแล้วน่ะ
เอากูไปไหนเนี่ย
โอ้โหแล
โอ้ยโอ้ยหมุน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 
้วก็ซิล่าอยู่นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมุนหมุนหมุน หมุนโอ้ยโอ้ยไม่ปล่อยกูสักทีเอ้า
เออโชคดี ปล่อยแล้ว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 
ไหนอะกูอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
เดี๋ยวออกขวา
โอ้ โหอยู่หน้าก็ซิล่า
ไอ้ก็ซิล่าแล้วกลับเลย
<laughs> ลองท่อเด้อ ท่อมันกระดุกกระดิกว่ะ
โอเค
ดุกดิกดุกดิก
3 2 1วิ่งไปที่รถละ
ท่ อมันดุกดิก
อุ้ยหาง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  อุ้ยหางหางหาง
รอก็ซิล่ามันมาก่อนไหม
ผมจะถึงฮอแล้วพี่ กูติด ผมถึงฮอแล้วผมถึงฮอแล้ว กดแหว
โดนแจ็ค
ไอ้เหี้ยนะตายหน้าหอมะเหนือ มึงไม่รอให้มันหันหัวกลับก่อนวะไอ้ห่า
ไอ้นัท
เอากล้องไปเอากล้องไป
ขึ้นแล้ว <laughs> รอด
ไอ้เหี้ยนัดแม่งติดแอคไงแม่งบอกผมว่าไม่มีหรอกข้างนอกอะคาซิล่าออกไปปุ๊บรีบเข้ามาไอ้เหี้ยกูออกมาปุ๊บแอกไอ้สัตว์แดกกูเลยไอ้เวน
<laughs> โดนแดรก
จังไรชิบหาย
โดนสแวกแกเข้าไป
โดนแดรก นี่เก็บกล้องมาให้ทุกคนนะฮะ ไม่ต้องห่วง ประเดิมมาที่515 บาท
ไม่ต้องดูไม่มีภาพกูแล้ว
มี ต้องมีดิ
อะไรวะ
มีนี่ไงผมยังไม่ได้ถ่ายทั้งรูป
จริงอะ
จริง
อ๋อ รอมาถ่ายข้างนอกอ่ะ
ใช่
แล้วก็โดนก็อดซิลล่า จ้วงเข้าไป
ก็บอกแล้วว่าไม่มี
วิ 5,000 5,000เลย อยากได้กล้องคุณภาพอ่ะ 7,000เนาะ ใครซื้ออะไรไปอ่ะ นี่กล้องถ่ายรูป ไอ้ซื้อ อ่ะซื้อตัวใหม่เหรองั้นเดี๋ยวตัวนี้
ไม่ผมไม่ได้ซื้อนะ
ไม่ไอ้ซื้อเนี่ย ตัวใหม่แก โอ้โหโคตรซูม
ในกระเป๋าของเธอมี2-3 บาท
เซ็นทรัลปาร์ค
ทำไมเราเลือกระดับความยากแล้วมันเป็น normal แล้วทำไมมันยังโผล่มาตั้งแต่ด่านแรกๆอยู่วะ
เอ้ยมันสุ่มเลย
เออมันสุ่มเหรอ
แต่นี่ยังดีนะที่เราวิ่งได้ไกลขึ้นเนี่ย เซ็นทรัลปาร์ค นี่เราเข้า museum มาเนี่ย พิพิธภัณฑ์
ไม่อยากจะนึกสภาพด่านหลังๆไอ้พวกแบบห้ากะโหลกเงี้ย
เฮ้ย มีอะไรติดหน้าเปล่า มันมาแล้ว ไปไหนละ ใครย่องอยู่นี่ อีแน่
ตายเลยปะเนี่ยผู้หญิง
ยังอยู่ยังอยู่
เฮ้ยกอลัมน์
ไปนี่นี่นี่ถอยมาดิถอยมาดิมีผมมีคน
นี่มีคน คนมีคน
อุ้ย
เออผีเด็ก
ไอ้เหี้ยเด็ก
ผีเด็กเหรอ
ใช่ใช่ไอ้เหี้ยเด็กมันวิ่ง รูปมันซ้ำเว้ยแต่มันได้500ก็ยังแพงอยู่
นี่นัด ล่อมัน ติดติดซะ
ชุดเครื่องนอนซาตินใครเฮ้ยอย่าบังดิใครอะ
1,200ไปไหนกันแล้วอ่ะ
อยู่นี่
นัดเข้านี่ไหม
อยู่นี่
อยู่ไหนกันอะ
อยู่ข้างล่าง
อยู่ไหนกันอะ
เอ้ยนั
เนี่ยผมก็อยู่ข้างล่างอยู่ในห้องเนี้ย
ด มีเสียง
เนี่ยผมก็อยู่ข้างล่างอยู่ในห้องเนี้ย
นี่ไง ให้มันโดนระเบิด
มานี่มานี่มานี่
ทำอะไรอ่ะ
อ้าวประตูเปิดเอง
อุ้ย ไปยัง
2,300
1,300
โอเคเท่ากัน
โอ้ shit โอ้ my god motherfucker King Kong yeah King Kong
เอ้ยใครกรีด
เอ้าเฮียโดนท่อ
ไหน
แขนขาด แขนขาด
โอ้ยเหี้ยนก แม่เย็ดนกนก
โอ้ย นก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  อีนี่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 อีนี่ ไปติด ติดใครเนี่ยนัดไปหนีหนีหนีก่อนหนีก่อน เดี๋ยวนะ
ไอ้ตายไหม
ไม่ตายไม่ตายแต่มันเล็งกูอยู่มันเล็งกูอยู่
นี่เข้ามา หลบภัย เอาศพคนไปเป็นตัวล่อได้ปะ
ไม่ได้ดิแต่ผมได้รูปนกแล้วแหละ
ไปไหนแล้วเมื่อกี้ บินอยู่ไหนอะ
นู่นบินอยู่นู่นบินอยู่นู่นบินอยู่นู่น
เห็นเปล่า
ไม่เห็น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 
เย็ดแม่มันเห็นกู
เห็นเปล่า
ไม่เห็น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 
ไม่เห็นก็เหี้ยแล้วนะ
เห็นแล้ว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 
ไม่เห็นก็เหี้ยแล้ว
โอ้ยดักหน้ากูอีกไอ้นกเหี้ย
หนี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 ไอ้เหี้ยหนี
แหว ตาย
มาเหนือเก็บกล้องไอ้นัทกลับมา
พี่ เดี๋ยวมันไปแล้ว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 
เก็บกล้อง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 
ไอ้เหี้ยเจอใครกู
ไอ้สื่ออยู่ไหน ไอ้สื่ออยู่ไหนไอ้
สองด่านแล้วนะ
อยู่หน้าหอ
สื่ออยู่ไหน ไอ้สื่ออยู่หอยัง
อยู่หน้าหอครับผมอยู่หน้าหอ
อะไรอะไรตุ้มๆทางขวา ก็ซิล่า เอ้ยคิงคองเหรอ ไอ้สื่อปะ
วิ่งเข้าหอเลย
ปะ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 
วิ่งเข้าหอเลย
เอ้าไอ้เหี้ยใครวิ่งแซงกูวะ
พี่เหนือไปแล้ว เฮ้ยโดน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 
ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว
นก เหี้ยนก
น่ากลัว
นก
ไอ้เหี้ยดุจังวะสองสามด่านแรกเนี่ย
เฮ้นัดตาย
แม่งเอ้ย
โดนนกกระซวก
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นแม่งล่อนใส่หัวกูเลยเย็ดเป้
ต้องมีของผมบ้างเหรอวะ
ต้องเป็นของกูบ้างละ
นี่ไง
อ้าวนี่ไงมาถึงก็ของกูก็
เปิดประเดิมเลย 602 บาท <coughs>
นี่ไงนกกินน้ำ
นี่ไง
อะไรวะไหนนกวะ
นกแอบอ่ะ
<laughs>
<laughs> นี
ไอ้
่
โซฮานไอ้เหี้ย ไม่เห็นมีรูปกูเลยวะ
ตะกี้อะไรระเบิด
7,800เหรอ ผมว่าด่านหลังๆเราควรจะซื้อพวกแบบว่าที่ถอดระเบิดกับไอ้ที่ปั๊มชีวิตอะ
ใช่
ถูกต้องถูกต้อง
นี่ชอบซื้ออยู่ที่ไอ้นี่ระเบิดอะ
พี่รู้ไหมว่าไอ้รูปเนี้ยมันไม่ใช่รูปของไอ้นี่เลย <coughs>
อะไรอะ
เอ้ยเอ้ยรูปนี้ตัวนั้นระเบิดนี่หว่าไม่ใช่รูปที่ไอโยนคนเข้าไป
ใช่อันนี้ตัวระเบิดนี่ยังถ่ายอยู่เลย
ใช่ไง
อยากได้กล้องเนี่ย
ซื้อยาหน่อยครับอันนึงซื้อยาหน่อยอัน
อยากได้กล้องเนี่ย 7,300เนาะ
7,300
เก็บไว้ก่อน
มาเดี๋ยวผมซื้อที่ปลดระเบิดครับ